เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota corolla ครับรถปี 94 เครื่อง 1300 cc ประหยัดน้ำมันมากๆครับเกียร์ออโต้ช่วงล่างดี เครื่องเกียร์ปกติไม่มีปัญหา สีสันยังสวยเงางามครับ สวยเงาฉ่ำๆพร้อมใช้ต่อได้เลย เล่มเอกสารชุดโอนครบ ล้อแม็กเดิมนะครับขอบ 14 แม็กเดิมโรงงาน เดิมยันแม็กครับ พร้อมใช้ขับดีประหยัดน้ำมันด้วย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าหรือซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ ภายในยังสมบูรณ์เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ในราคาเพียง 35,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาสามารถต่อรองได้ครับ ราคามอไซค์ขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย พิกัดดูรถอยู่ลาดหลุมแก้วปทุม เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ